สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 17 เดือน 8 ปี 64 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าที่จัดส่งไปแล้ว บ่ได้รับสินค้าครับผม ลูกค้าบ่ได้รับสินค้า หรือว่าท่านอาจสิบ่สะดวก นี่ฮะ ถ้าบ่สะดวกรับก็โทรมาบอกครับผม เดี๋ยวผมสิโทรให้ไปรษณีย์เพิ่นตีกลับ นี่ฮะ นี่คือสภาพสินค้าที่ นี่ฮะ ลูกค้าสั่งไปแล้วบ่ได้รับ สภาพนี่ <laughs> เบิ่งแทบบ่ได้เลยครับผม บางท่านก็สิมีความจำเป็นบ่คือกันครับผม ก็บ่ว่ากัน แต่ว่าสิมารีวิวให้ได้เบิ่งครับผม นี่ครับ สภาพกล่องเละเลยครับผม เดี๋ยว เนี่ย เพิ่นใส่หนังยางรัดมาให้ นี่ครับ นี่ก็ส่งไปสมุทรปราการครับผม ณัฐวุฒิ นี่ฮะ 3,000 ก็เพิ่นได้ โทรสั่งเข้ามา เพิ่นก็บ่ได้รับครับผม เป็นสินค้าตีกลับ เดี๋ยวพามาชม นี่ฮะ รายละเอียดสภาพครับผม สภาพเบิ่งบ่ได้เลยครับ อ๋อ นี่ก็เป็น จัดส่งไปแต่วันที่ 2 ครับผม ที่ 2 เดือน 8 ปี 64 นี่ก็เป็น ธรรมดานกสิอยู่ในทรงแนวนอนครับผม ตัวนี้ก็ กลับมาแบบสมซานนิดนึงครับผม กล่องก็ แต่ก็บ่เสียหายครับผม เสียหายนิดหน่อย นี่ฮะ เสียหายนิดหน่อยก็คือ ปากหักครับ หักก็บ่มีปัญหาครับผม ใส่กาวฮ้อนติดก็โอเคแล้ว นี่ฮะ เป็นหุ่นยางนกกวักทรงยืนฮ้องครับผม พร้อมโดยคลื่นแขวน นี่ฮะ ลำโพง เมมโมรีก็อยู่ข้างในครับ นี่ฮะ สภาพสินค้าก็ บ่เสียหายครับผม เสียหายนิดหน่อยก็บ่ว่ากันครับผม สำหรับ ท่านที่สั่งเข้ามา ถ้าบ่สะดวกรับ หรือว่ามีปัญหา ก็โทรมาแจ้งครับผม ผม บ่ว่าครับผม บ่ว่ากัน ตัวนี้ก็ถือว่าบางท่านก็อาจสิมี ความจำเป็นบ่คือกัน แต่ก็ขอให้แจ้งครับผม เพราะว่า สินค้ามันก็ย้านมันเสียหายครับผม แต่ส่ำนี้ก็ถือว่า สภาพกล่องก็เละพอสมควร แต่ก็บ่มีปัญหาครับผม แก้ไขได้ เป็น ชุดดักนกกวักด้วยคลื่นแขวน 41 บ่วงครับผม นี่ฮะ คือ เละสุดๆครับผมแต่ว่าสินค้าข้างในก็บ่มีปัญหาครับผมนี่ฮะ สภาพกล่องที่ตีกลับมาครับผม จัดส่งไปสมุทรปราการนี่ฮะ ณัฐวุฒิ ก็เป็น นี่ฮะ รายละเอียด นิดๆน้อยๆกับผมมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันก็สำหรับท่านที่ บ่สะดวกรับก็ โทรมาบอกได้ครับผมบ่ต้องกลัวบ่ต้องอายครับบ่ว่ากันครับผมเพราะว่าความจำเป็นของแต่ละคนก็บ่คือกันครับบางทีบางท่านสะดวกรับก็ รับ บางท่านบ่สะดวกก็ โทรมาแจ้งก็ได้ครับผมบ่ต้องอายดอกครับผมตัวนี้เป็น รายละเอียดที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมา แจ้งให้พี่ให้น้องเนี่ยได้เบิ่งได้ทราบได้เข้าใจครับผมบ่ต้องเกรงใจครับผมบางท่านก็ สะดวกรับบ่สะดวกรับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียด หน้าร้านครับผมนี่ฮะ สำหรับท่านที่เขาชมอยู่นี่ฮะ ไหนๆก็ เสียหายนิดหน่อยเดี๋ยวมา ลดแลกแจกแถมใน ชุดโป้เลยครับผมนี่ฮะชุดโป้นี่ สำหรับท่านที่ตามหาคลื่นลัก ดักไก่ป่าเป็นชุดคลื่นผีเสื้อกับผมข้างหน้าท่านนี้ เดี๋ยวผมจัดโป้ให้เลยครับผม เดี๋ยวจัดโปรพิเศษให้ ราคาสุดๆกันเลยครับผมเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเลยครับ นี่ฮะ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นคลื่นผีเสื้อ15ลัก 30 บวง นี่ฮะสายหนาระบบบล็อกครับผมสาย PE นะฮะพร้อมด้วยลังเก็บ2อันตามภาพข้างหน้า พร้อมด้วยกระเป๋า1ใบครับผมนี่ฮะ ที่ท่านเห็นนี่นี่ฮะ กระเป๋า1ใบคลื่นผีเสื้อ30 บวง1ชุด พร้อมส่งเดี๋ยวผมสิจัดโปรให้5ชุดครับผม5ชุด เดี๋ยวจัดให้5ชุด ในราคา520 บาทครับผม520 บาท เนี่ย ราคาเต็มอยู่ที่700 บาทครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวจัดโปรให้520 บาทครับผมคืนลักดักไก่ป่า เอามาลักมาดักนกอีลุ่มนกกวักได้สบายครับผมตัวนี้ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับผม ในๆก็ มารีวิวแล้วก็เดี๋ยวแจ้งให้ได้ทราบกัน นี่ฮะกระเป๋า1ใบคืนผีเสื้อ1ชุด520 บาทครับผม สำหรับท่านที่เขาชมอยู่ก็ ทักเขามาได้ครับผม เดี๋ยวมาชมกันอีกชุดครับ นี่ฮะ คืนผีเสื้อ15ลัก 30 บวงนี่ฮะต่อสายหนาระบบล็อกห่วงทองเหลืองสาย PE พร้อมด้วยกระเป๋า1ใบนี่ฮะกระเป๋าไก่ต่อกระเป๋าเฉลย1ใบ ตัวนี้570 บาทครับผม570 บาทเอา สำหรับชุดนี้ไปเห็นก่อนก็ได้ก่อนครับผมนี่ฮะ ก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบเลยครับผมนี่ฮะ เป็นโปรพิเศษครับนี่ฮะอันนี้กระเป๋าไก่ เดี๋ยวรีวิวให้ได้เบิ่ง สินค้ามี นี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านตาม ภาพข้างหน้าเลยครับผมจัดโปรให้ตามนี้เลยครับผมนี่ฮะ ส่วนคืนผีเสื้อก็มีพร้อมส่งครับผม ก็จัดให้1 2 3 4 5 6 6ชุดครับผมจัดให้6ชุด ส่วนที่เหลือตัวนั้นก็เอาไว้นี่ฮะเป็นชุด แต่ละชุดต่างกันครับผมแต่ตัวนี้เป็นชุดจัดโปรก็สำหรับท่านที่เห็นอยู่ก็ ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะทักเข้ามาได้ นี่ก็3ชิ้นครับผม1 2 3 570 บาทครับผม ราคาจริงก็อยู่ที่800กว่าบาทครับผม เดี๋ยวมา ลดแลกแจกแถมให้เลยครับผมส่วนชุดนี้520 บาทครับ ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผม ที่ทางค่ายได้มาแจ้งให้ได้ทราบ แต่ว่าชุดนี้นี่ก็ถือว่า เละพอสมควรครับผมแต่ว่าสินค้าก็ยังโอเคครับผม ก็บ่ว่ากันสำหรับท่านที่บ่สะดวกรับนี่ฮะ ก็เป็นรายละเอียดสินค้า ที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งก็ขอ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ